นี่ช่องติมตัง family พามาดูน้องตังเล่นโจรสลัดค่ะทุกคน เล่นให้ใครดู
ไม่อะไรกัน
เล่นให้ยายจันดู
เดี๋ยว
โอ้โห โจรสลัดน้องตังกำลังเสียบมีด ไหนดูดิมีดเป็นยังไง
เอามันจะขยับดิ้งเข้ามาอย่างไรก็ไม่มีลุ้น
ไม่เป็นแบบเขียว
นี่นะคะทุกคนมีดจะเป็นอย่างนี้
ไปขอยี่แต่โมไม่เก็บไว้ มีเหรอเจ้า
โจรสลัดผู้พิทักษ์สัตว์โลก
นั่นไง
อ้าวกระโดดแล้ว เป็นไง <laughs> เอาใหม่
เอาไม่ออกหมดแล้ว
เอามาให้ตาหน่องดูด้วย
กันหนูหัวกระวาย
ตาหน่องหัวใจจะวาย
นี่ลงก่อน
ซื้อมาในราคา
ไม่ลืมเลย
20 บาทนะคะทุกคน เราซื้อมาในราคา 20 บาท ซื้อแพงไปก็พังเร็ว
ยี่จะไปดังอะไรกล้าเนี่ยอะไรจะไปเลย
อะไร ในกระเป๋า
อุ้ย
อ้าวแป๊บเดียวได้แล้ว กระโดดไปแล้วครับตัวที่สอง เดี๋ยวจะมาตัว
ขนาดก็มีหน้าเดียวอ่ะ
ฮะ
โคขนาดก็มีหน้า
ไหนดูโจรสลัดนี่หน้าไหน ไหน โอ้โห ตามีข้างเดียว ได้ยัง
กดลงไป แล้วก็ใส่ถุงไป เอาพี่ดู
ตาหน่องมายังให้ตาหน่องดูติ
กลัวหัวใจจะวาย
ตาหน่องกลัวใจจะวายใหญ่
ก็ได้900
ที่มี
โอ้
อ้าว กระโดดแล้ว
นาน
อ้าว ไปไกลเลยรอบนี้ไปไกลเลย
เย่
หัวหลุดเลย
ก็ขนาดก็หนู
อ้าว บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืม
ก็แบบว่า แล้วก็กินกันไปดีด้วยนะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์
พูดอะไร
กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องติมตัง family ด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
อีหัวกลัวขนาด